ไงเป็นไงบ้างพวกเรานะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยที่ผมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Planet Zoo อีกแล้วนะครับนะฮะต้องบอกว่าอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> น่าเบื่อกับสถานที่ในลำคอนะครับ <laughs> โอเคใน part นี้นะครับเราก็จะมาเลี้ยงกันต่อนะครับผมนะสำหรับที่ อ่าลานสูงนะครับ ตอนนี้ยังมี อ่าน้องอะไรนะหมาป่าแอฟริกานะครับ ก็อยู่ข้างบนอีกแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะมาอยู่เนี่ยคือโซนถัดไปตรงนี้เลยนะครับ เป็นโซน เนี่ยบนยอดสุดนะครับ ซึ่ง ใน part นี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนการเขาเรียกว่าหลังจากเราวงล้อฮะ ผมเปลี่ยนมาเป็นให้เราโหวตให้เราโหวตได้ตามสบายนะครับ คือ ผมก็เอาจากในคอมเมนต์คุณผู้ชมนั่นแหละมาโหวตนะฮะ ถ้าเป็นการหมุนวงล้อมันจะดูแบบ มันดูแบบไม่ได้สักทีใช่ไหมบางคนก็แบบ ขอนานละ แต่ก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย เอาเป็นการโหวตแล้วกันนะครับ คือใครอยากโหวตได้ตัวไหนก็เอาเอาเอาตัวนั้น <laughs> นะฮะ โอเค เราไปดูการโหวตกันดีกว่าครับ อ่ะนี่นะครับผมนะฮะผมก็เปลี่ยนนะครับ ให้ เขาเรียกว่าเราจะไม่หมุนแบบวงล้อแล้วนะครับ มัน จะสุ่มยากเกินไป ผมก็เลยเปิดให้โหวตดีกว่านะครับ เพื่อ ให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกด้วยนะครับ ก็จะได้มาโหวตกันนะ โอเค ที่โหวตเยอะสุดนะครับโหวตเยอะก็จะเป็นวอมแบตนะครับ ก็คือเจ้าตัวปุกปุยเล็กๆนะ โอเค เอาตามนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการโหวตครั้งต่อไป ก็คุณผู้ชมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วผมก็จะเอามาใส่ในนี้นะฮะ เพื่อเป็นการโหวตนะครับ โอเค ไป เราไปสร้างกันดีกว่า โอเค หลังจากที่โหวตมานะครับ เราก็พอไปดูมา เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าที่ผมไปดูมานะครับ ส่วนมากเขาจะโหวตเอ่อวอมแบตเยอะนะครับ เจ้าตัว นี่เจ้าตัวนี้นะครับ ขนปุกปุยนะฮะ เพราะฉะนั้น มาเลยฮะ นี่แต่ละอย่างครับ โอ้โห แต่ตัวแม่นี่ไม่ค่อยดีเลยนะ ตัวเอ้ยตัวพ่อเดี๋ยวต้องบอกว่าตัวพ่อ โอ้โห ตัวพ่อแม่งผมซื้อมาสองตัวเลยนี่หว่า เวทละ เอาตัวแม่สิ อ่ะตัวนี้ได้อยู่นะครับ ถึงจะตัวเล็กหน่อย นะฮะเขาเรียกว่าอยู่แบบเป็นโซนทุ่งหญ้ากับเขต อ่าอบอุ่นนะครับ ในพื้นที่ไม่เยอะเลยนะ พื้นที่น้อยมาก หนึ่งตัวนะเนี่ย แสดงว่าสามารถเลี้ยงได้ประมาณกี่ตัวครับ หนึ่งถึงสองตัว เอ้ยหนึ่งถึงสองตัวก็คือตัวผู้กับตัว ตัวผู้กับตัวเมีย โอ้โห แล้วลูกได้อย่างละหนึ่งตัวมีความมั่นใจด้วยนะครับ แสดงว่ามันเป็นอะไรที่เล็กเนี่ยเลี้ยงง่าย เนี่ยไม่สามารถที่จะนะ งั้น ถ้ามันเลี้ยงได้น้อย แสดงว่าผมสามารถ ผมสามารถที่จะแบ่งกรงได้ใช่ไหม อ่า แสดงว่าในตัวนั้นจะมีอยู่ประมาณสี่ตัว หนึ่งกรงจะมีสี่ตัว แต่ว่าเป็นการ แบ่งครึ่ง น่าสนใจ มา เรา มาเตรียมกันดีกว่าครับ ผมเลยว่าบอกเลยว่ารอบนี้จะต้องเป็นแบบอลังการมากๆนะฮะ บอกอลังการหลายรอบแล้ว แต่พี่พี่ไม่ก็ทำเหมือนเดิมงี้ปะ หลายคนบอก <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวจัดเตรียมนี้ให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ อ่า พื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า อ่า เขาอยู่กันแบบเล็กๆนะฮะ มีแค่สี่ตัวบนนี้นะครับ เป็นสัตว์หา หาแล เอ้ย หายาก หาแลคืออะไร <laughs> นะฮะ นี่เขาเรียกว่ากินกันยอดบนนี้เลยนะครับ นี่ ตามสบายคุณผู้ชม อันนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ครับ ผมบอกเลยว่าจะมีร้านค้าด้วยนะครับ เขาเรียกว่ากินกันบนยอดนะฮะ อร่อยกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดื่มด่ำชมบรรยากาศ อ่า นะฮะ เขาเรียกว่าชมบรรยากาศแบบ หืม แบบอร่อย นะ ของอร่อยต้องกิน ต้องกินบนยอดนะฮะ นี่เขาเรียกว่า หวาดเสียวกันไปเลยนะครับ ใครที่มาเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยพี่ ผมอยากขึ้นไปบ้างว่ะ เนี่ย ต้องบอกว่า บอกว่าอะไรดี บอกว่าอันตรายเนี่ย อาจจะเดี้ยงได้ เดี้ยง <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึงตกลงไป อืม พูดอะไรของกูนะ <laughs> ทุกครั้งเวลาทำไปเล่นไปครับ เหมือนผมปัญญาอ่อนกันไม่รู้อะ นั่งพูดอยู่คนเดียว <laughs> จริงๆผมก็นั่งคุยกับคุณผู้ชมแล้วนะ แต่ว่าแค่เราเป็นฝ่ายที่แบบสื่อสารได้ฝ่ายเดียวครับ แต่ตอบรับไม่ได้ เข้าใจปะ ไม่เข้าใจก็ กดรีเพย์กลับไปฟังใหม่ <laughs> นะครับ <laughs> นี่ โอ้โห ดูซะก่อนครับ แหม่ เดินขึ้นไปข้างบนนี่คือแบบบอกเลยว่าโคตรน่าอยู่อ่ะ เฮ้ย หลังจากที่ทำมาผมบอกเลยว่าแม่งโคตรจะ โคตร โคตร โคตรดี โคตรเด่นนะฮะ ดูดิ <laughs> โคตรเด่นเลยอ่ะ แม่ ไม่น่าเชื่อเนี่ยดูจากระยะนี้ ดูดิหุบเขา นะครับ ผม ผมว่าไม่เอาดีกว่า บนนี้จะมีแค่ ด้านข้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าของกินจริงๆอ่ะจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยที่ผม ที่ผมเคยพูดไว้ว่า มันจะมีทางอยู่ตรงเนี้ย อ่า บนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้เป็นทางพนักงานก่อน เพื่อเราจะต่อยอดตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นไปข้างบน โอ้ย โอ้ย มุมกล้อง อ้าว ไม่นะ จะออกไงเนี่ย โอเค บนนี้นะครับ เราจะเริ่มทำกันละ แต่พื้นที่มันจะพอหรือเปล่าวะ เออ ถ้าไม่พอก็เราต้องขยายมาอีกนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแบบเพิ่มเติมส่วนของตรงนี้ นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย กันไว้ดีกว่าแก้นะฮะ กันแก้ดีกว่าไว้ ก็ เอาขึ้นมาข้างบนนี่เลย มันไม่มีผลกระทบอยู่แล้วครับ อ่า นะ สองอันเลย นี่ จัดเต็มคู่ จัดให้เต็ม เผื่อนะ เผื่อ แต่จริงอาจจะตีลาดขึ้นมาอีกอ่ะ อันเนี้ย ผมกลัวมันไปบังไง ว่าบังตรงเนี้ย มันมีแผงโซลาร์เซลล์ข้างล่างเนี่ยครับ มา เรามาไฉไลกรงกันดีกว่าครับ กรงนะฮะ ซึ่งเป็นบนยอดแบบนี้ บอกเลยว่า มันจะดูน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆ ดูกันว่ากรงระดับสองนะครับ หนึ่งเมตรเท่านั้น ไม่มากไปกว่านั้นนะ เมตรเดียวเท่านั้นเอง ถือว่าสบายนะ เออ เมตรเดียวนี่คือ อยู่กันแบบสบายบือสะดือโบเลย มีความมั่นใจด้วยเนี่ย มั่นใจขนาดไหน โอเค ผมจะพยายามทำให้มัน เขาเรียกว่า ให้น้อง เขาไม่ใช่ดิ ให้คุณผู้ชม เออ ที่คนที่เข้าเข้ามาดูเขาแบบว่าได้ดูแบบเกือบรอบอะ เกือบรอบหนึ่งไง เออ พยายามจะทำนะครับ แต่ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ต้อง อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับ อ่ะ มันก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แบบว่าให้ดูแบบนะ รอบๆ เกือบรอบหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้เลยเนี่ย ก็โอเค ดูซิจะได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งตัว <laughs> นะ สองตัวเองอ่ะ มันน้อยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ผมก็วางมาประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเชื่อมต่อทางแล้วก็ผมจะทำให้มันขึ้นมาบนนี้ได้อ่ะ เอ่อ โดยที่แบบว่าไม่ต้อง อ่า เสียเวลานะครับ ในการเดินไกลนะ ผมจะเอาพวกที่ให้อาหารอะตรงนี้ด้วย อ่า ที่ให้อาหารคืออะไร หมายถึงว่า <laughs> ที่เตรียมอาหารนะครับ อยู่แถวนี้ด้วยนะครับ อยู่ใต้ ใต้นี่เลยนะ เขาได้ใช้ร่วมกับ อ่า เจ้าน้องหมาป่าแอฟริกานะครับ ใกล้ๆกันเลยนะ <laughs> แล้วต่อยอดสะพานนะ เพื่อ <coughs> เพื่อกว่าจะได้นะครับ เอาซะนานเชียว มันก็ดูดีตามสไตล์นะครับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่เลยนะ พอถ้าเกิดเราดูจากฝั่งนี้มานะครับ ก็จะดูว่า เฮ้ย หุบเขานี่หว่า <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ ใครจะไปคิดครับ แล้วมีสัตว์อยู่ในนี้ตั้ง ตั้งตัวหนึ่งเนี่ย ตั้งตัวหนึ่ง <laughs> ดู ดูพูดเข้า ตั้งตัวหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าแบบ snap ติดติดกันไปเลยนะ นี่นะครับผมนะ ดูแล้วระวังตกนะครับ <laughs> นี่ แต่ว่าที่ผมทำเนี่ย คือผมจะเชื่อมตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย ขึ้นมากับตรงนี้ด้วยครับ เขาเรียกว่าดูเสร็จปุ๊บก็ลงไปฝั่งนู้นต่อ อ่า เขาเรียกว่าแบบสบายอ่ะ นี่ มีแหล่งน้ำนะ เขาเรียกว่าน้ำลึกไปเปล่าวะ น้องเขาตกน้ำหรือเปล่า จมน้ำนี่ทำไงอะ พอประมาณได้ไหม ตื้นๆหน่อยแล้วกันนะครับ ลึกเกินเดี๋ยวเขาจมน้ำตายนะ เดี๋ยวแย่เอา นี่เขาเรียกว่าศูนย์ในนะฮะ ด้านในแม่เตรียมพร้อมนะครับ ไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะ อยู่ใกล้ๆกันไปเลย อ่า ที่ไหนมีศูนย์ละ ก็ต้องมีพนักงานนะครับ นี่คือพนักงานนะครับอ่าที่จะ รับผิดชอบในโซนนี้ นะครับนี่เป็นโซนใหม่ นะโซน เรียกว่าโซนกินคู่ นะ นี่เลย กินกันอย่างนี้นะฮะ <laughs> อ่านี่โซนในนะครับ มาเราเอา น้องเขามาใส่ก่อนแล้วกันนะฮะจะได้เห็น โอเคต้องให้พนักงานนะครับเขาไปเอา ของมาก่อนนะฮะ ขอเตรียมถังขยะข้างบนก่อนแล้วกัน แต่ตรงนี้จะเป็นลานในนะฮะแปลว่า เดี๋ยวต้องเตรียม พื้นที่ธรรมดา ตรงนี้จะมีร้านให้เลือกสรรเลือกซื้อ นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นร้านที่ นะ แคบๆไปหน่อยนะครับแต่ว่า มันจะเป็นโซนที่ดูดีมาก อ่าจะครับแคบไปนิดนึงนะครับแล้วก็นะ ผมวางอะไรของผมเนี่ย วางโคตรมั่วเลย อ่าไหนๆวางก็วางให้ดีๆหน่อยนะฮะ วางมั่วซั่วไม่ได้ ราคาราคาถูกเกิน นะครับยี่สิบห้าไม่พอละสามสิบเลยฮะจังหวะนี้ครับ ถูกเกินหรอหืม ไม่ชอบของถูกหรอเราอ่ะ นี่มาแล้วนะครับ นี่ อุ้ยน่ารักจังเลย ตัวเล็กตัวเล็ก โหมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นว่ะ เฮ้ย อะผมมองไม่เห็นอ่ะ นี่เขาเรียกว่า นะ ดูใกล้ๆหน่อยเด้ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย เฮ้ย ว่าไงเรา หือ อย่าปีนขึ้นข้างบนนะ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเขาปีนไม่ไหว เหมือนเหมือนเดินขึ้นได้นะตรงนี้ เล่นน้ำด้วยอ่ะดูดิ <laughs> เนี่ย โอเค อ่ามีอะไรวะตรงนี้ ตรงนี้อันนี้มาจากไหน ทำไมมันเข้ามาอยู่ในนี้ อ๋อด้านล่างเหรออ๋อ โอเคเอาออกไปครับมันรบกวนเขาเนี่ย แม่ข้างล่างก็ไม่ได้ โอ้โห มาปรับพื้นดินหน่อยนะครับ เราต้องการพื้นที่เขียวเหรอ อืม เยอะเหมือนกันนะ ผู้ชมครับ <laughs> น้องเขานับในถ้ำว่ะ เฮ้ย ไปนับข้างล่างได้เฉยเลยอ่ะอะไรวะ อะ โอ้ยอะไรในมุมกล้องโอ้ โอเค นับยันข้างล่างครับคุณผู้ชมครับก็ว่าทำไมมันดินดินแปลกๆเนี่ย ตัวเอ๊ะเรากดอันนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นหินเป็นอะไรมา ดันนับข้างในซะงั้น โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาละนะ ซึ่งเขียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่รู้เลยว่าของของเล่นเขามีอะไรบ้างอ่ะ นี่ครับ มีลูกบอลนะฮะ ของเล่นสองชนิดเอง อาหารเสริมมีสองอย่าง แต่ว่าของเล่นเนี่ยเยอะมาก เฮ้ย มีคนขึ้นมาดูแล้วว่ะ เฮ้ย ยังไม่ ยังไม่ทัน โอ้ย นะ เดี๋ยวหาถาดข้าวให้เขาก่อนครับ ถาดข้าวอันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องทำให้แบบมีที่ชันมีอะไรหน่อยนะ แบบว่าดูธรรมชาติ แบบดูมันเรียบไปอ่ะ เรียบไปแบบ เรียบไปแปลกๆ จะดูแบบน้องเขากินอาหารข้างบนอะไรเงี้ย เออ นะ จะได้มองเห็นหน่อยนะครับ พื้นที่ดูได้สบายเลยนะเนี่ยนะ ดูแล้วอยากอยู่แทนเลย แต่นี่ยังไม่เสร็จนะครับ อ่า แม่เขาเรียกว่ากินกันยอดเลยนะครับ กินกันบนยอด เขามีความมั่นใจนี่ ฉะนั้นเลยไม่ต้องกลัวครับ เรื่องความมั่นใจเนี่ย ยกให้เขาไปเลย ส่วนตรงนี้เราก็มาแต่งให้มันดูสุขุมนะฮะ นุ่มลึก นุ่มนุ่ม โอเค หวังว่าเดินขึ้นได้นะ ถ้าไม่ได้นี่โกรธนะเนี่ย แบบเนี้ย รอบๆเราค่อยแต่งด้วยหินนะครับ มันจะแต่งด้วยหินแล้วก็เป็นดินที่เขาเรียกว่าให้ดูเข้านะครับ แต่ต้องต้องมาดูเขาเรียกว่าค่าโอกาสของเขาด้วย <laughs> ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามันมากเกินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นวุ่นวาย อันนี้ทำไมมันดูแปลกๆวะ ไม่ได้ดูอุณหภูมิเขาเลย ลบสี่ถึงสามสิบแปดนะครับ ติดลบกันเลยทีเดียว อากาศเย็นใช่ไหมเป็นสัตว์เย็น ลดนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ผมให้สิบสอง ติดหลายที่นะ ติดให้หลายๆที่เลยนะครับ เขาเขาได้เย็นๆ แน่นอนครับว่าไม่ใช่เพราะแค่ว่า อ่า ก้อนหินอย่างเดียวนะ ผมจะทำเป็น เขาเรียกว่า น้ำตกอ่ะ อ่า ต้องมีน้ำตกนะครับ ไม่มีน้ำตกนี้คือก็จะเป็นน้ำอะไรดี น้ำขุ่น มุกอะไร <laughs> นะ ว่างๆไม่มีอะไรเล่นนะครับ เล่นมุกไปก่อน นี่จะได้เป็นดูแบบ เฮ้ย นี่มันโซนหินผานี่ว่ะจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้งาม ผมว่าตรงเนี้ยต้องเป็นดินว่ะ นะ แถวเนี้ยต้องเป็นหินเป็นดินครับ ถึงมัน มันจะเหมาะ นี่ เริ่มบอกว่าพี่ มันเริ่มไม่งามแล้วมันเริ่มเละ <laughs> ไม่ใช่ แต่ไม่แน่ใจนะ ผมว่าเขาอาจอาจจะโดนออกก็ได้ เออ มันเป็นไปได้นะ ต้องกดพอไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจะไม่ไหวแล้วล่ะ เริ่ม เริ่มมีอาการ อาการตึง อาการตึง เริ่มอาการตึงเริ่มมา เนี่ยผมว่าตรงนี้ต้องเป็นดินว่ะ ถ้าจะให้ ให้ ให้แบบงามๆ เป็นแบบนี้ไม่เหมาะนะครับ เริ่มเห็นว่ามันเริ่มกิน <laughs> มันเริ่มต้องเขียวด้วย โอเค มากกว่านั้นไม่ได้ละ พอ นะฮะ เขียวมากกว่านี้ไม่ได้ละ เขาเรียกไม่ใช่ว่าดินหินมากกว่านี้ไม่ได้ละ น่าจะได้ประมาณนี้แหละ แต่โซนบนเนี่ยน่าได้ แล้วก็อุณหภูมินะครับ มันต้องเย็นนะฮะ เฮ้ยสัตว์เย็นเกินไปเหรอ เดี๋ยวนะ ลบสิบสอง เอ๊ะเขาอยู่เท่าไหร่อ่ะ แปดถึง อันนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย ลบแปด ต้องการอุณหภูมิลบแปดครับ ถึง เฮ้ย ลบสี่ ถึงสามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้แค่สี่ ได้ปะ ต้องเปลี่ยนทุกอันเลย โอ้โห คนขึ้นมาเต็มเลย ดูดิ มาดูวอมแบตข้างบนเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ โอ้ย พร้อมพร้อมกับแฟมเด็ดล่วงนะครับ ได้เวลาตกแต่ง เฮ้ย ได้เวลาอาหาร เฮ้ย ได้เวลาอะไรดี อาหาร แล้วก็กล่องนะครับ เฮ้ย กล่องมาอยู่ในบนนี้ <laughs> นี่มีกล่องให้ด้วย เฮ้ย ดูดิ ทำไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ทำไรอ่ะ นั่งเหรอ เอ๊ะ อย่างชิลเลย <laughs> แล้วคนวิ่งมาดูอ่ะ อย่างใกล้อ่ะ โชว์ดิ โชว์ดิหนู เดินครับ เดินละ เดินละ จังหวะนี้ฮะ วับ แม่ ดีมาก นะฮะ แค่เหลือ แค่ตกแต่งพวกต้นไม้ครับ อันนี้ ดูแล้วครอบคลุมหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะแต่งอะไรมันเพิ่มเติม ให้มันดูสวยๆงามๆนะฮะ ซึ่งต้นไม้นี่ โอ้โห แม่ง อะไรเนี่ย ไอ้ต้นนี้เข้าเหรอ โอ้โห เบลเลอร์เลย เอาต้นเล็กพอครับ ต้นพอประมาณอ่ะ เพื่อแบบ ไม่ให้ใหญ่เกินไป นะครับ แน่นอนว่าผมทำอย่างเงี้ย ผมต้อง เอ่อ ขยับนะฮะ เพราะว่ามันไปบัง ตรงนี้ไง ที่ถูอ่ะ <laughs> แม่ ไอ้ต้นใหญ่นี่มันเข้าจริงๆนะฮะ เฮ้ย ต้นนี้มันเหมาะมากเลยนะ เข้าปะ อุ้ยเสียดายอ่ะมันไม่เข้าอ่ะ จนเหมาะมากเลยนะไม่เข้าไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับอันนี้เลยเนี่ยถ้าใครดูฝั่งนี้ก็ใครจะแบบมองไม่เห็นเท่าเท่าไหร่ นะครับวิวอาจจะแบบแปลกๆหน่อย โอ้ตัวนี้น่าเข้านะเนี่ยแม่งไม่ได้เว้ยเออตัวนี้ได้โอเค นี่มาดูแบบหน้ามาแต่งตรงนี้บ้าง นี่ นี่เขาเรียกว่า เอามาแต่งบนที่น้องเขากินข้าวเออ ดูเข้า เข้ามากอันนี้ ซื้อครับซื้อ โอ้ยที่นี่แบบ มันดูดีเกินอ่ะนะ คนเขาหมั่นไส้ <laughs> คนเขาหมั่นไส้ มันดูดีเกินไป เฮ้ยต้นใหญ่เกินก็ไม่ได้วะ ถ้าใบต้นนั้นได้วะ เอาเฮ้ยมันเป็นแนวนอนนะ อันเนี้ย ได้ปะ ได้เถอะ ไม่ได้ โอเค แล้วก็ไม่รู้ไงแม่งอันไหนคือที่เขาอยากได้บ้างอ่ะ มันมาแค่โซนร้อนโซนอะไรเงี้ย อ่าเนี่ยติดไว้นะครับ ต้นไม้นี่ของดีนะเนี่ยโอ้ ไม่ธรรมดา นะครับนะเริ่มมี อารยธรรมมากขึ้นนะ น้ำตกน้ำตก เป็นน้ำที่มาจากด้านบน นะครับลงสู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำ น้ำตกแบบ ยังไงดี คิดอยู่เอาไงดีวะ เอาดินก่อนแล้วกันอะ อันดับแรกเราต้องดึง ตรงนี้มาก่อน นะครับ เพื่อดูให้เหมือนว่าเป็นน้ำที่ไหลลงมานะสู่ก้นก้นบึ้ง นะครับ แล้วเราก็ทำหลุม เหมือนให้มันมีน้ำอยู่ข้างใน อ่าทำเสมือนแบบมีน้ำไงแต่หลอกว่าไม่มี คิดว่ายากเหมือนกันนะ นี่ เฮ้ยอ้าว พุ่งไปไหนเนี่ย <laughs> แล้วก็ทำอย่างนี้ ได้ป่าวะน้ำอ่ะ อยากได้น้ำอ่ะ มันใส่ไม่ได้อ่ะ มันใส่ไม่ได้ ไม่ใส่ไม่ได้เรา จริงผมว่ามันควรใส่ได้นะ เนี่ย แต่มันใส่ไม่ได้ไงตอนเนี้ย มันกินออกข้างเนี่ย ได้ต้องปิดให้หมดนะใช่ไหม ไม่ได้แก เซ็งว่ะ อืมหรือว่าเพราะตรงนี้วะ เออ มีส่วนนะ มีส่วนที่มันจะเป็น มันจะเป็นไปได้ครับ มันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณ <laughs> ผู้ชมครับ มัน มันไม่ได้อะ ล้มเลิกแล้วกัน แม่งนานเหลือเกิน ทำนานละ น่าเบื่อ เนี่ยมันทำไม่ได้สักที <laughs> น่าเบื่อจัด โอเค เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ เหมือนน้ำไหล เอฟเฟกต์อยู่ไหนวะ แต่เอฟเฟกต์นี้ต้องกดเล่นนะ ไม่งั้นเรามองไม่เห็นครับ นี่ผมจะทำหลอกๆ นี่เขาเรียกว่า น้ำหลอกนะครับ น้ำหลอก เนี่ย หลอกๆไง เนี่ย โอ้โห จริงๆไม่ลงน้ำเลยนะเนี่ย มันไปลงข้าง <laughs> นี่แต่ว่า นี่ อ่า เนี่ย เอาเรียกว่าหลอกๆนะครับ หลอกแบบทุเรศอะ หลอก มันหลอกแบบทุเรศเลยเนี่ย ดูดิ อ่า แต่ก็ทำให้รู้ว่ามีน้ำตกไง อ่า เนี่ย ทำเป็นเล่นไปพี่ นี่มันต่อต่อกันหน่อย เออ นี่ โอ้โห เฮ้ย ใช้เล่นนะครับ เนี่ย ดูดิ แต่ไม่มีน้ำด้านบนหรอกนะ น้ำหลอกนะครับ <laughs> น้ำหลอก มันอันนี้ไม่ได้อ่ะ ผมใส่น้ำไม่ได้อ่ะ ผมเซ็งมากเลยอ่ะ มันทำยากครับ นะ โอเค ดูน้องอยู่ไหนวะ น้องหาย อ้าว น้องหาย ไปไหน หืม เอาไปนอน โถ แต่ต้องติดไฟด้วยนะครับ เพื่อ กลางคืนมืดนะฮะ เราติดไว้อย่างนี้เลยนะครับ รวมถึงด้านใน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งน้องก็มีความมั่นใจนะครับ ซึ่งเราเวลาเรา ทำแบบเนี้ย น้องเขาจะได้แบบโชว์ตัวไง จะได้ไม่ต้องมาหนีเข้าเข้าซอกเข้าซอยอยู่แต่ข้างใน นะครับ นี่ ดูครับ โอ้โห ไฟแบบกันน้ำด้วยนะครับ ติดไฟ เอาไว้นะครับ โอเค ดูใกล้ๆไหม ผมว่าทุกคนอยากเห็นแบบธรรมชาติแบบใกล้ๆแล้วล่ะ นะครับ นี่ โอ้โห อย่างเปียกอะ <laughs> น่ารักมาก อืมกำลังกินเลย อร่อยนะเนี่ย นี่มุมนี้ดีมาก มุมนี้ดีเห็นน้ำตกด้วย นะ ดูหน้าตาน่าอร่อยอะดูดิ <laughs> กินอะไรวะ เหมือนเขากินอะไรอะ กินลม อุ้ยทะลุกล้อง เป็นไงบ้างหืมเป็นไงบ้างอร่อยไหมอร่อยไหม บอกบอกหน่อยดิ บอกคุณผู้ชมที่กำลังมาดูดิ น้องวอมแบท อุ้ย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 อะไรอะ ยกหน้าโอ้โห เฮ้ยอะไรเสียงน้องเขาร้องเหรอ ทำไมร้องดังจัง หืม นี่กำลังกินเลย แม่ เนี่ยอร่อยไหม เอ้ยกินหมดแล้วเว้ย โอ้เสียงน้องเขาจริงด้วย ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอ้เอาสัตว์ <laughs> ถังทับหัวแล้วเนี่ย เอ๊ะ โอเค โอเคครับในรอบหน้านะครับเราจะมาวงเอ้ยไม่ใช่วงดิ ผมจะเปิดโหวตต่อนะครับก็ใครอยากอ่าให้ผมเลี้ยงอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้แล้วก็ให้โหวตกันนะครับก็เขาเรียกว่า จะได้แบบมีส่วนร่วมกันหมดนะครับเขาเรียกว่าคุณผู้ชมจะได้เลือกไง เรียกว่าเอ้ยอยากดูอยากดูตัวนี้นะ พี่โหวตนี้เยอะอะไรเงี้ยผมจะได้ดูเป็นเอกฉันท์นะ เออ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ครับผมนะอย่าลืมนะกดไลค์นะผมนะกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็จะเป็น ตัวอะไรก็โหวตมานะครับคอมเมนต์มาแล้วก็ผมจะไปใส่ให้โหวตกันนะโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม